สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาหาสาเหตุนะครับเอ่อเพลาข้อเหวี่ยง Yamaha Mio หรือ Fino ครับมักเป็นร่องบริเวณนี้นะครับผมเป็นร่องกลางนะครับผมเกิดจากอะไรนะครับ ครับเป็นร่องแบบนี้นะครับผม ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์พวก Mio Fino ครับ จะเป็นร่องตรงกลางแบบนี้นะครับผมนี่ส่วนมากจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับผม เกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแหวนนะครับผม แหวนตัวนี้ก็เป็นแหวนรองเพลาข้อเหวี่ยง อ่ามีเฉพาะไอ้เจ้า Yamaha Mio นะครับหรือว่า Fino ที่เป็นรุ่นธรรมดานะครับถ้าเป็นตัวใหม่จะไม่มีแหวนแบบนี้นะครับมันจะใช้แหวน แหวนหยักตัวนี้จะหนาขึ้นนะครับแทนแหวนไอ้เจ้าตัวเลขตัวนี้นะครับผม อ่าถ้าเราไม่ใส่นะครับแหวนตัวนี้นะครับผม เออถ้าเราไม่ใส่แหวนตัวนี้ครับ บางทีเราถอดพวกเปลี่ยนสายพงสายพานนะครับผม แหวนพวกนี้ก็จะ หลุดออกมานะครับผมที่เราไม่สังเกตนะครับผม เรา ลืมใส่หรือว่าอะไรครับทำให้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับแหวนตัวนี้ มันไม่แน่นนะครับผมมันก็เลยไปกัดกินนะครับ เวลามันไม่แน่นมันก็จะโยกได้นะครับอ่ามันจะไปกัดกินไอ้เพลาข้อเหวี่ยงให้เป็นวงกลมนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นเหล็กกล้านะครับ ไอ้เพลาตัวนี้เป็นเหล็กเหนียวนะครับผมไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราไม่ใส่แหวนตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูครับ เราใส่จานสไลด์เข้าไปนะครับจานนี้ แล้วก็ใส่ไอ้แหวนตัวนี้เข้าไปนะครับผม นี่ แล้วก็ใส่ไอ้เจ้า ตัว บูชคันสตาร์ทนะครับนี่ มันจะเหลือช่องว่างนะครับจะมี อ่าเห็นเฟืองโผล่เล็กน้อยนะครับผม ก็เวลาเราหมุนน็อตเข้าไปนะครับผม มันจะไม่แน่นนะครับผม ครับตัวนี้ก็จะโยกได้นะครับผม ทำให้ไอ้เจ้าแหวนตัวนี้มันไปกัดกับไอ้ร่องตัวเพลาข้อเหวี่ยงนะครับผม ทำให้มันเป็นร่องนะครับ เวลาเราใช้ไปนานไอ้จานตัวนี้ก็จะหลุดนะครับผมมีเสียงดังนะครับคราวนี้ แต่ถ้าเรามีแหวนนะครับ แหวนตัวนี้นะครับผม ยัดเข้าไปนะครับมันก็จะพอดีนะครับผม ก็แหวนตัวนี้ก็มี เฉพาะตัวธรรมดานะครับผมมีโอ มีโอตัวเก่ามีทุกตัวนะครับแต่เป็นฟีโน่มีเป็นบางตัวนะครับผม ถ้าตัวเป็นเม็ดใหญ่จะไม่มีนะครับเม็ดชามใหญ่ มีแต่เม็ดชามเล็กนะครับผม ตัวเม็ดเล็กจะไม่มี ตัวเม็ดใหญ่จะไม่มีแหวนนะครับตัวเม็ดเล็กจะมีแหวนนะครับนี่ครับมันก็จะแน่นนะครับผม นี่นะครับสาเหตุทำให้ข้อเหวี่ยงมีปัญหาข้อเหวี่ยงพังข้อเหวี่ยงขาดก็ เกี่ยวกับแหวนตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นเม็ดเล็กนะครับผม เป็นเม็ดชามเล็กนะครับผม เม็ดชามเล็กแบบมีโอธรรมดาครับอันนี้ก็เป็นฟีโน่นะครับนี่ ตัวแรกนะครับ ถ้าเป็นตัวเม็ดใหญ่จะไม่มีแหวนครับเขาจะทำแหวนไอ้เจ้าตัว ตัวหยากตัวนี้มาหนาขึ้นนะครับแทนไอ้เจ้าแหวน แหวนตัวเล็กนะครับผม แทนแทนแหวนตัวนี้นะครับผม ครับนี่เพลาข้อเหวี่ยงก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เป็นร่องแบบนี้ เวลาเราใช้ไปชามก็หลุดนะครับมีเสียงดังนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม